นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เออ
โห
เป็นไรไป
จตุรัสพินาศ
โอ้ไม่
โอ้ย
จากตูจักรพิเรน
ตัวอะไรวะ
อุ้ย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 
อะไร
อะไรอะทำไมทำไมหน้าตามันดำดำงั้นนะดูตัวยังไม่รู้เลย
ตัว
ไอ้แบงค์เราหน้าดำๆอ่ะ
เออ หมอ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 
อ๋อ
หมอแบบหมอไม่หมอไม่ปั๊ม
หมอถูก
หมอไม่ปั๊ม <laughs> น่ากลัวจริงๆเฮ้ยดีว่ะเล่นเจอด็อกเตอร์ที่ไม่ปั๊มนี่แม่ง happy หรือเปล่า เฮ้ยสัตว์มาแล้ว
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงบ้านเต่าเมื่อกี้
เฮ้ยมันไม่เห็นกู
แบบแบบเนี้ยมาเล่นยากเมื่อกี้เขาแอบในพุ่มเฉยๆมันยังยังไม่ยังไม่เจอเขาเลย
แบงค์แบงค์ แบงค์ แบงค์
เออเห็นแล้ว
แบงค์ แบงค์
เขาทำลายโทเทมมันจะรู้เรื่อง
นี่เป็นคนเลยวะเนี่ย
<laughs> เอาไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่ไอ้แบงค์
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมามันกลับมา
ไอสัตว์บอกอยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงไหนโอ้โห
มึงคิดว่ามันจะเห็นกูไหม ไม่
แบงค์มึงก็อย่าทำลายโทเทมดิโอแทนที่กูจะได้
เห็น
โอ้โหมี
อยู่
แถวแถวกูมีสองสามตัวเนี่ยเอ้ยสองสามอันเนี่ยโทเทมเนี่ย
สองสามตัวนี่โทเทมนี่เป็นตัว
เพื่อนหาเลยเหรอ
โอ้เหี้ย
ไม่เห็นมีคนปั่นไฟเลย
เฮ้ยเฮ้ย กูเดินมาเจอหน้ามันมองไม่เห็นกู
ไอ้เหี้ยมันมาดักไอ้สัตว์เอ้ยมึงรู้เยอะกันไปแล้วไอ้เหี้ยนี่
อุ๊ยมึงแนะนำแนะนำให้เข้าพุ่มทันที มึงมึงโดด
เออ
แล้วเข้าพุ่ม
พุ่มมันเนียนมากเลยอะ
เนียน
เพราะว่าเหมือนผีเลยเช็คพุ่มเมื่อกี้พอโดนแรก
โอเค
พุ่มปุ๊บ
เอา
มันไม่มันไม่เช็ค
ทำไมกูดิ้นเนี่ยไม่ได้
เออ เออไอ้ทำได้ยิน robot กูนึกว่ากูเป็นคนเดียว
เออเจ๊
<laughs> โอเคเดี๋ยวสายเดียวกันเข้าใจได้เฮ้ยมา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 
เขาไม่รู้นี่ไม่รู้
เออว่ะเสียงสวยจริงด้วย ไม่เสียงเสียงกูเป็นวะ
เป็นเป็นเมื่อกี้เป็น
ไอ้กูไม่เห็นกู
เอาเหรอ
เออ อืม
แย่ละ
โอเคเดินกลับไปละเดินกลับไปละ
เออ
มันก็รู้อยู่
มึงก็ขยันซ่อมพังจริง
ที่ขอเป็น
มันกลับมาแล้วมันกลับมา
อืมช็อตเลย เอ้ยก็ไม่โดนก็อยู่ในตู้ตู้
ไม่เห็นกู
เฮ้ยเขาทำเครื่องระเบิดใช่ไหมแล้วผีจะมาไหมเนี่ย
ใครแควกแควกอยู่แถวเนี้ยใครเกาพุงมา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  มานี่มา
เฮ้ยกูปั่นได้ยอดเยี่ยมตลอดเลย
เฉยๆกู รูผัวให้
เขาปั่นได้ยอดเยี่ยมตลอดเลยอะ
ใครถามวะ
เตรียมช็อต โบ๊ะเรียบร้อย
ถ้ามีหมอฟันมายื่นข้อเสนออย่างเงี้ยกับมึงอะแบงค์ว่าเอ้ยรักษาฟันเงี้ยมึงไปรักษาฟันเขาปะ ทำฟรี
แลกกับอะไรครับ
เตรียมตัว
รักษาฟันซี่หนึ่ง ตอบแทนด้วยอะไรครับผมไตหนูข้างขวาลูก <laughs> กลัวอะไรให้ อืม
นี่นี่นะ
กู
อ่ะบูม
เฮ้ยมันงงว่ะ
เฮ้ยรอดแล้วไงเวรเวรกรรมของหมอแล้วบอกเลย
กู เฮ้ยหมอมาหากูหมอรู้ว่าคนไข้ที่ต้องการรักษาฟันมันอยู่แถวนี้กูนี่ไงเฮียเฮ้ยอืมผักใส
มันอยู่ไหนไหน ไอ้เหี้ย
<laughs> ตอนแรกเขาปั่นเครื่องนี้แหละแล้วเขาจู๊ไปบ้านนู้นเลยอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้สัตว์เน็ตกูเป็นอะไรวะแม่
แต่เขาไปช่วยตองเองอ๋อเอ็มเองไปฮะโอเค
เปล่าเขาไม่ได้ไปเขาปล่อยให้ตองตายมานั่นแหละ
ไปไปเดี๋ยวมึงมึงเล่นไปก่อนเลยเดี๋ยวกูไปหา
เฮ้ย มันสับสนมันหาเขาไม่เจอ
มันมาตีกู
แบงค์มา
เลย
แล้วแบงค์
อืมเออ เล่นไร <laughs> ของฝากนักกอล์ฟเออ
กูล่วงแน่นอนเลยน่ะ stage สองชัวร์
แบงค์มึงลากผีมาเหรอเอ้ยแล้วมึงจะเข้าตู้แรงอ่ะเมี่ยงอ่ะ
เออ
กลัวเปิ๊กเงียบมา
แล้วทำไม
แบงค์มันเหลือเครื่องปั่นไฟเครื่องเดียวมึงไปซ่อมไม่เสร็จปะ
เอ้ยเครื่องเหลืองวะ
เออใช่ตัวนั้นมีเครื่องหนึ่งแต่ที่เหลือกูไม่รู้ละ
กูก็กำลังซ่อมเครื่องกูอยู่ ไปเครื่องกูได้เครื่องกูน่าจะ กลางๆแล้ว
ร้อย
มันช็อตไฟฟ้า ช็อตไฟฟ้าครับ
เอ้า
วาย
มันช็อตไฟฟ้าครับ
มันใจ
ช่วย
โอ้ยปั่นให้เสร็จเลยชิวๆไปแล้วมาช่วยเพื่อนคนนึง
มาเอาช่วยปั่นไอ้แบงค์ก่อน
ช่วยกูก่อน กู stage สองแล้ว
แบบเดียวนะเฮ้ย
เฮ้ยมันเห็น
ไอ้สาว
มันเห็นมันเห็น
ช่วยกูก่อน
มันเห็นอะไรอยู่โอ้ แบงค์ขี้กลัว
stage กูสองแล้ว
ไปไปไป
กูก็ไม่
ไปให้กำลังใจเข้าไป
เป้าอยู่ไหนวะ
นู่นเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยมันไปมัน
เฮ้ยเดินมาหามึง
เฮ้ย แล้วดูวิธีการจุก
อืม
มันเอากูอีกแล้ว
รอซ้ำศพรอซ้ำศพอุ้ยมึงรอด
ไปเลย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 
เฮ้ยตามมึงอย่างเดียวเลยว่ะ
<laughs>
กูบอกอยู่มันเอากูเดียวเลยเนี่ย
เอ้ย
ไอ้แบงค์มึงก็ปั่นเครื่องระเบิดทำไมนักหนาวะฮะ
ไม่สนใจกูด้วย
เว้ย
เฮ้ย
เฮีย
ลบเลย
เออ
พวกมึงมึงแทงไอ้กูอ่ะดีสุดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้แบงค์เครื่องมึงก็จะเสร็จเครื่องไปไปเครื่องเฟิร์นเลย กูไม่รู้เครื่องเออเครื่องมึงไม่ไหวแล้วเพราะว่าเสาอยู่ตรงนี้ต้องไปเครื่องเฟิร์นเท่านั้น
แป๊บนึงมันจะช็อตตีน โอเค
ไม่มึงก็หนีให้เฟิร์นมันปั่นหน่อยหนีหนีมึงโดนรอบแรกมึงกลัวอะไรเหรอโว้
เออกลัวอะไรวะ
มึงหนีเลยแบบหนีหนีจุกจุกคนหล่อๆเออช่วยกูก็ได้
อ่ะ เออ
แล้วเดี๋ยวกู
กลัวอะไรวะ
เออแล้วกูก็โดนทุบล่วงต่อเออ
ไม่มึงเว้ย
ไอ้กูไม่ล่วงไว้ไอ้กูไม่ล่วงไว้ไว้
เออผัดกัน
ไปเลยไปเลยไปเสร็จทีเดียวเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูว่ามันมาว่ะเฟิร์นกูต้องไปก่อนไม่
มันมา
ไปหา
งั้นกูโดน
ไล่เขามันมาไล่เขามันมาไล่เขา
เฮ้ยมันมันย้อนอ้อมหลังอ้อมหลัง
แต่ว่าตอนมันมันกำลังมึนมันกำลังมึนเอาเครื่องเฟิร์นเสร็จได้แล้วเดี๋ยวกูว่าพอผีผีก็จะไปหาเครื่องเฟิร์นแบงค์
ไปช่วยไปช่วยเลยไปช่วยเลยช่วยเลยมามามา
แบงค์มึงเห็นประตูฝั่งซ้ายกูไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ว่ามึงเห็น มึงไปเครื่องนู้น ไปเครื่องนู้นสมมติจะไปอีกเครื่องนึง
โอเค ไป
ไปเปิดประตูฝั่งนู้นเลยประประตูฝั่งฝั่งสวนเลย
จะอยู่กับกูใช่ไหมมาคิวกูก่อนไอ้สัตว์
โอลียู
กู
ไอ้แบงค์กูจะจูให้มึงหนีไปเฮ้ยไอ้หมีโง่เลย
อืม
เปิดกันเลยเอาเอาเปิดสองประตูเอ้ยเอ้ยมันมันไม่มามันไม่เอ้ยเอาไงเอาไงผีเดี๋ยวดูให้เอ้ยผีไปเช็คประตูนั้นผีไปเช็คประตูสองคน
กำลังเปิด
มาแล้วเฟิร์นมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอเคมันกลับมาหาเขากลับมาหาเขาเปิดเลยเปิดเลย มันมาอุ้ม
คิวกูก่อนมาคิวกูก่อนก็ได้
แบงค์เปิดเสร็จยังประตูนั้นอะ
ไหนวะ
อยู่เนี่ย ไม่
ยังอันนี้เปิดประตูอยู่
แบงค์
ประตูอยู่
หืม
เอ่อกูมีแผนกูโดนอุ้มใกล้ๆประตูมึงกูจะบอกว่า
อ่ะ
ให้เฟิร์นเปิดประตูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงแอบแถวนั้นไปก่อนแอบแถวนั้นไปก่อน เฮ้ยหรือมันจะเอากูคนนึงวะ มันจะเอาให้ได้หรือเปล่า
กูไปช่วยไม่ได้แล้ว
หยุด โอ้โหย
มันซ้ำเอ้ยมันเฝ้ามันเฝ้าเฮ้ย มามากันมาสามคนเลยช่วยไหวอยู่ละตอน
นอกจาก เดียวอ่ะ
ใช่ตอนนี้แบงค์อยู่ตรงเขาเขารู้เขารู้ประตู คนที่น่าดึงสุดน่าจะเป็นแบงค์แบงค์โดนเฟสหนึ่งมา
เขาเขาก็ดึงได้เขาก็เฟสหนึ่ง
เดี๋ยวเราเดี๋ยววิ่งเข้ามาพร้อมกันสามคนเลยนะ ประตูอยู่ตรงหลังใหญ่ๆแหละมันเห็นอยู่แล้ว
ไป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 
มาเลยแบงค์มาเลยแบงค์แบงค์แบงค์หลอกล่อผีแบงค์ เออเออเออเฮ้ยมันมาตีเขามาตีเขา ไปครับตามมา
สวย
ใครโดนตีใครยังไม่โดนตีอ่ะเป็น body block ให้หน่อยดิ
ลงไปนะ
ชิบหายละ
ไปเลยออกไป ออกไป
<laughs>
ออกไป
คุณอินโลจัด
เย้กูอยู่ตรงประตูแบงค์ประตูที่แบงค์เปิด
อินโล เฮ้ยมีคนจะมาช่วยอย่าเลย
แบงค์มาเร็วแบงค์
เธอจะไม่รอด
เราต้องไปช่วยเพื่อน
อย่าไปรอ
เขามีแผนเขาจะใช้ skill ตั้งมั่นตั้งใจให้เองอยู่บนนั้นสามสิบวิให้ผีมันหลอน
ตีโดนไอ้เฟิร์น
เฮ้ยไปช่วยแบงค์แบบ body block แบงค์ประตู เออเออมามาถูกประตูแล้วตรงมาตรงมา
ไปไอ้สัตว์ออกออก
ตรงมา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 อียา ไปไปเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายปุ๊บถึงเลย
มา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 อยู่ไหนกัน
เฮ้ยเฮ้ยมาเร็ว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 ไอ้แบงค์อยู่ไหนอะ
ออก
บล็อกแบงค์เบิร์ดออกเลย แบงค์บล็อกหนึ่งที เออ
โอ้ย เฮ้ย
เอ้ยเราเราลองมาเล่นเป็นอินโลไหม
หนีไป
อุ้ยกูกูหาตัวละครเล่นดีกว่าเล่นเล่นเล่นสวมบทเรามาสวมบทอินโลกันดีกว่า น่าจะสนุก เฮ้ยกูกูจะเล่นเป็นเด็กติดยา
โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
กูไปเป็นคน
มันลดราคาครึ่งหนึ่งทุกตัวเลยใช่ไหม
เออใช่เนี่ยตัวละครทั้งตัวเลยกูไม่อยากหินสี่พันกว่า
เออ
อืมก็ซื้อเลยฆาตกรที่กูอยากเล่นนะ
คนนึกว่ามันจะเล่น Survival
เรามาหาตัวละครอินโลเนี่ยใครใครจะเล่นอินโลอะไรใครอยากเสพบรรยากาศตัวไหน
กูเหมือนเดิมแล้วละโค
นี่นี่นี่กู
แล้วละโค
เอ้ยต้อง ต้องต้องต้องเล่นเป็นคนล่าสมบัติจริงๆนะส่วนส่วนกูเป็นกูเป็นเด็กติดยาเพราะว่าเนียมันเป็นคนติดยา
เออ อุ้ยเดี๋ยว ถ้าล่าสมบัติกูก็ไม่ห้ามเอาของไปดิงั้นอ่ะกูแป๊บนึงเอาของก่อน
เอากุญแจแผนที่ไปก็ได้เอาแผนที่ก็ได้ครับ
เออแผนที่ไปก็ได้
เออนั่นแหละ
ถ้ากูเป็นเอด้าหว่องกูต้องเป็นใช้อะไรไปฉายไหม
ใช้ปืน
สำรวจสำรวจหน่อยคนละตัวมันไม่มีปืน
ใช้ปืน กูไม่ได้เล่นเป็นใครกูเล่นเป็นแม่กูไหนเหี้ย โอ้โหด่าน
โอ้ย
โอ้เยี่ยมเลย
มา กู กูเป็นเด็กติดยาแบบ
ไอ้ที่นี่เด็กติดยามึงโดนสรรพากรจับแน่
เฮ้ย
อุ้ยมันเอา perk อันนี้มา
อุ้ย
มันเอา perk อันนี้มาแกล
ตัวอะไร
perk
น้องลินครับ
perk ซ่อมไม่ได้อ่ะ
น้องลินครับ
เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมานิว
โอเคโอเค
นี่นี่นี่ในพุ่ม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 
โอ้ยอุ๊ย
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่ชอบระแวงไอ้เหี้ยติดยาจริงไอ้สัตว์เนี่ยทั้งในชีวิตจริง
เออกัดฟันอะ
ไอ พี โอ ซี
โลเพแบบ
นี่
อินโลจัด
โลเพหรือโลนเพ
อ่านเลย
เออเออเออ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไอ พี โอซี
แล้ว
ตองโอ้โหตองทำลายพวกนั้น
อุ้ยมา
เฮ้ยมาจริง
เฮ้ยมาข้างหลังกูเลย
หลบในพุ่ม
เฮ้ย
เดี๋ยวนะกูเอาไฟฉายอย่างแพงมาแล้วมึงมาตีกูล้ม
เนียน เดี๋ยวเตรียม stealth เดี๋ยวเตรียม stealth ค่ะอุ้ยมันไม่ไล่ต่อเฟิร์นที่เดิม
โอเค
เองแล้วเขาเอาไฟฉายโคตรแพงมาใส่ perk โคตรโหด มันตีของล้ม
เสพ เอาเข็มแทงเลยเสพแม่งเลยสัตว์
เสพเยอะเสพเยอะอย่าเสพเยอะ
เจ็บอีแม่งเลยโดดเลย
ตรง ตู้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย
แหวบใน
เออเออกูเดินสวนมันเลยไม่เห็นกู
โอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่แถว
เฮ้ย
ไปแล้ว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 
หุย
ไหนวะมันกูทิ้งของไม่ได้วะ
โอ้ย
มันเห็นกูไหมวะ ว่ามันเห็นกูวะ
ไอ้ผีชั่ว มารยาทแสมที่สุด ไม่ต้องมาช่วยนะ
นี่คืออินนี่คือนี่คือ
เกวยละเกวยละ
อินใช่ไหม อุ๊ย
ไม่ต้องไปช่วยนะ
อุ๊ย มันไม่เห็นกูได้ยังไง
เอ้ยยานนี้ป่ะที่มันให้กดเล่นได้อะ
ไม่หรือเปล่า
ไม่ยานนู้นสิ
โอ้แล้วสามคน
มันมาแล้ว
มาละมาละมาละ
อุ๊ย
โอ้ยมันตีติดอ่ะ
มาเลย อุ๊ย
งั้นเดี๋ยวกูเป็นคนวิ่งหาโทเทมไฟเอง
กูสิ
เอ้ยเขาเขายิงให้เขายิงให้
มาข้างบนข้างบนข้างบนบนเข้ามาในยานใส่น้อง อ๋อ
กูฮิวอยู่ตรงบันได <coughs> มาเร็วไอ้แม่แบงค์
มันไม่เห็นกู
ติดไม่ได้ติด ติด
ให้ให้กูขึ้นมาหน่อยเถอะนะจะได้ฮิวกันได้อะ เออเวลาจะได้คูณสอง มันก็เหมือนเดิมอ่ะ
เออมีใครอยู่ใกล้ยานไหม
กูแต่ผีอยู่แถวนี้
กูอยู่แถว
ไปแล้ว
อ้าวตรงกูเลยนี่หว่าโอ้ดิบล็อกกูทำเหี้ยอะไรอะ
ตรงทางขึ้นยาน
เฮ้ยเจอเจอโทเทมไฟแล้วว่ะแต่กูต้องแงะเองว่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงยาน
ตรงไหน
โอ
ตรงยานเครื่องปั่นไฟเสร็จแล้ว
้ โอ้ มันตามใครต่อ
กูแงะแล้ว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 
ไม่
แงะแล้ว
ขอยานผีขอยาน
คุย
กูแงะแล้วกูแงะแล้วกูแงะแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเฮียกูก็อยู่ตรงนี้แหละอุ้ยคิวกูก่อนกูอยู่ข้างหลังมึง
มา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 ไอ้น้อง
เออ
เฮ้ยคนใช้งานได้แล้ว
เพราะเขา
ทำไมวะผีเป็นไรอ๋อเป็นโทเทมไฟ
เขาไปแงะโทเทมไฟออกอะ
อ๋อมันเป็นโทเทมไฟทำให้เครื่องมันเสียหายตลอดโอ้จ้า
อุ๊ยมีคน ไล่อยู่บนยานน่ะ
ถ้าอยู่
อุ๊ยแล้วแมปฮะ ไม่นะ
ดนตรีหลุดเหรอ
เรียบร้อย
ไม่นะ
ใช่
ไม่นะน้อง
เรียบร้อยแล้วห้องวี
ว่าไปอยากเล่นดี
เรียบร้อย
ซี กันสี่คนเหมือนกันนะมันจะเป็นยังไงวะ
ดีซี
เออนั่นแหละ
เล่นไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฟิร์สไอไอถั่วมันหันไปหามึงอะถั่ว
โอ
ตอนเราเราเราเล่นดีซีกันไหม
้ย
น่าสนใจ
ต้องโหลดอะ
น่าสนใจ
ผีตาบอด
โหลดดิ
ผีตาบอด
โหลดนานปะ
นาน
นานก็สักวันสองวัน
เป็นชั่วโมง
ฮิวกูฮิวกูปักตอง
ผีตาบอดผีตาบอดผีโง่ผียืนค้างไปแล้วน่าจะกำลังวาร์ป เดี๋ยวนะนี่มันไอ้เฟิร์นนี่ว่ะ
อโนนิมัสครับ
เขากำลังทำลายโทเทมมันอยู่ข้างในฮ่าฮ่าบอกเลยว่าพี่จะได้ฮิวฟรีหนึ่งครั้ง
เขาติดหลุมอ่ะเขาไม่คิดว่าตรงนี้เป็นทางตัน
จริงไอ้ด่านเนี่ยเขามึงทำเขางงมาเหมือนกันนะ
ซ่อมดีกว่า เนื้อกรีดร้อง
ฮิปโปติดแกรม
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
ผีเฝ้านะจ๊ะ
ผีเฝ้าก็หลุดสี่มาแล้ว
อุ้ย
เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มาวะ
เข้าไปในเครื่อง
มาเลยมาเลย
อย่าเอ้ย
ครับเอ้ยมันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกลับมา
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ให้ให้มันมาเข้าแถวนี้แหละจะได้หลุด เออนั่นแหละเองไปเลย
โอ้ยบากคนสัวอุ้ยเชี่ยเดือติด
วิ่งวิ่งมาแถวนี้วิ่งมาแถวนี้ขึ้นยานไปขึ้นยานไป
ว้า มีดแกยาวๆนะ เว้ย
เย้ย
เฟิร์น
นะ
ติดยาดีดอะไปดิ
บึ้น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 
แบงค์กูจะไปหามึงมึงอยู่แถวนั้นไหมกูต้องการความช่วยเหลืออ้าว เออว่ะแบงค์มึงลองแอบดูดิผีกำลังโง่เว้ยเฮ้ย
ผีโง่ผีโง่ผีโง่วิหาไม่เจอจริง ผีโง่ผีโง่เจอแล้วยังยังไม่ยังไม่เจอ
เจอแล้วไปเถอะแบงค์
จังไรกว่าจะเจอ
นี่เรามายืนดูอะไรแบบนี้มันโคตรเสียเวลาเลยว่ะให้เราจะไปปั่นเครื่องปั่นไฟ
เออจริง
มันไปยืนดูไอ้เฟิร์นหาผีไม่เจอผีหาผีไม่เจอ
ไปมันกลับไปมันกลับไปมันกลับไป
เอ้ย
สวย
ไป
เฮ้ยไอเจ๊ขาใหญ่มาแล้วว่ะ เจ๊ขาใหญ่วะ
ดาว
เอ้าเหี้ยทางตันนี่ว่ะ อยู่หรือตายเจ้าจะเลือกอันไหน
กูเลิกตายดีกว่าเหี้ยหลอนชิบหาย
พอพอมันมามึงก็เข้าพุ่มไม้เลยเข้าพุ่มไม้เข้าพุ่มไม้
ภารกิจนี้
เฮ้ยหาไม่เจอ
รอมันไปไกลก่อน
ไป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 
กูเสียวมากเลยสัตว์เสียวหลังมาก
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอ้ยดีอ่ะ อุ้ยเจอเจอตกใจลืมอยู่